แม่ยอมลำบาก เพราะอยากเห็นลูกสบาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ไม่ยอมพ่ายต่อโชคชะตา นอนดึกตื่นเช้า กลางวันเอาใจลูกค้า เรียนน้อยแต่ด้อยราคา อาชีพแม่ค้าก็ต้องจำทน สู้ไปไม่บ่น อดทนเพื่อลูกเรื่อยมา แม่อยากเห็นใบปริญญา ที่แลกมาจากเหงื่อคนจน เห็นลูกสู้แท้ ใจแม่ก็สุขเหลือล้น ไม่ยอมให้ลูกอายคน สู้ทนหาเงินส่งเรียน สิ้นเดือนเหมือนดังกับแม่สิ้นใจ บางคราวไม่พอใช้จ่าย ยืมเงินรายวันหมุนเวียน แลกด้วยน้ำตา จึงได้เงินมาเป็นค่าเรียน หวังว่าลูกคงภาคเพียร สมกับที่แม่ตั้งตา แม่คอยสานต่อนับตั้งแต่พ่อเจ้าจากไป ลูกอย่าน้อยใจ มุ่งมั่นไปอย่าแคร์ปัญหา อาจมีบางครั้ง เหนื่อยใจกับความเววา แม่คอยหอมใบปริญญาที่ลูกแม่ค้าคนนี้ทำได้ สิ้นเดือนเหมือนดังกับแม่สิ้นใจ บางคราวไม่พอใช้จ่าย ยืมเงินรายวันหมุนเวียน แลกด้วยน้ำตา จึงได้เงินมาเป็นค่าเรียน หวังว่าลูกคงภาคเพียร สมกับที่แม่ตั้งตา แม่คอยสานต่อนับตั้งแต่พ่อเจ้าจากไป ลูกอย่าน้อยใจ มุ่งมั่นไปอย่าแคร์ปัญหา อาจมีบางครั้ง เหนื่อยใจกับความเววา แม่หวังพึ่งใบปริญญา ที่ลูกคว้ามาซับน้ำตาใจ